ค่ำวานนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังกู่พระอัฐิสุสานขัตติยราชตระกูลณเชียงใหม่วัดสวนดอกพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในพิธีฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบปีแห่งวันประสูติเจ้าดารารัศมีพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งกองทุนดารารัศมีรำลึกร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และทุกภาคส่วนจัดพิธีทักษิณานุปทานพิธีบวงสรวงสังเวยดวงพระวิญญาณอัญเชิญเครื่องสักการะแบบล้านนาและพิธีบายศรีทูลพระขวัญเพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของเจ้าดารารัศมีพระราชชายาในรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นเจ้านายฝ่ายเหนือในราชวงศ์ทิพย์จักรจากนครเชียงใหม่เป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อการรวมล้านนาเข้ากับสยามทรงฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมล้านนาทรงทำนุบำรุงศาสนาบูรณวัดและพระอารามต่างๆประทานที่ดินส่วนพระองค์ถวายแก่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารและทรงรวบรวมพระอัฐิเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ทุกพระองค์กับทั้งอัฐิของพระราชวงศ์ฝ่ายเหนือมาบรรจุรวมกันณสุสานราชตระกูลวัดสวนดอกพระอารามหลวง นอกจากนี้ทรงเป็นเจ้านายสตรีชั้นนำของประเทศทรงเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของราชสมาคมกุหลาบแห่งประเทศอังกฤษทรงริเริ่มและสนับสนุนการปลูกกุหลาบทั่วนครเชียงใหม่และหัวเมืองใกล้เคียงภายหลังทรงพบพันธุ์กุหลาบขนาดใหญ่สีชมพูระเรื่อส่งกลิ่นหอมตลอดเวลาและได้ประทานนามว่าจุฬาลงกรณ์รวมทั้งโปรดให้สร้างแปลงเพาะพันธุ์บนพระตำหนักม่อนจอกป๊อกบนดอยสุเทพและโปรดให้ปลูกกุหลาบจุฬาลงกรณ์โดยรอบพระตำหนัก ซึ่งต่อมาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพาะพันธุ์กุหลาบจุฬาลงกรณ์และให้ปลูกประดับโดยรอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ ภายในงานยังจัดให้มีการแสดงเทิดพระเกียรติชุดรัศมีแห่งดาราประดับฟ้าล้านนาไทยรวมสี่ชุดประกอบด้วยการแสดงฟ้อนถวายราชสดุดีเดี่ยวจะเข้เพลงลาวแพนประกอบการฟ้อนแพนละครซอพระลอตอนปู่เจ้าเรียกไก่และการขับร้องประสานเสียงเพลงดารารัศมีซึ่งจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์สืบสานพระปณิธานรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามของล้านนา